ำเนินนอกนะครับ ถนนเวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็สองนะครับนี่ สะพานพระรามแปดนะครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ผาต้า ก็ยังเป็นเก้า อันนี้นะ
ความสบายกายสบายใจ บางท่านกล่าวว่าความสุขเป็นจุดหมายปลายทางแห่งพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ คือมนุษย์จะทำสิ่งใดก็ตามย่อมมุ่งเอาความสุขเป็นเบื้องหน้า แม้การยอมลำบากในบางอย่างก็เพื่อให้มีความสุข ในอนาคตเราจึงมักจะอยู่เสมอว่า ลำบากไปก่อนเถิดจะได้สบายในภายหลัง โดยสุภาษิตสุภาษิตไทยๆที่ว่าตกเปรี้ยวให้กินหวาน ท่านอาจารย์สอนว่าให้เราทำสุขในวันนี้เพื่อให้สบายเพื่อสบายในวันหน้า จึงหวังว่าทุกคนต้องการความสบายกันทั้งนั้น จึงพากันแสวงหาความสบายความพอใจ
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao Rin นะครับ เช้าวันเสาร์วันนี้นะ จากสี่แยกบ้านแขกนะครับ กำลังจะขึ้นสะพานพุทธนะครับจากฝั่งธน ข้ามไปฝั่งพระนครนะครับปากคลองตลาด อันนี้คือสะพาน พุทธนะครับสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เป็นเช้าวันเสาร์ เสาร์ที่ยี่สิบสองนะวันนี้ มาทางนี้นะครับมาปากคลองตลาด พามาเลาะดูบรรยากาศแถวปากคลองตลาดสักหน่อย เช้าวันอาทิตย์นะครับ แปดโมงห้าสิบนาที นี่คือปากคลองตลาดนะครับ ผมจะไป ส่งของนะครับแถวตลาดโบเบ้นะ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าถนนบ้านหม้อนะครับนี่ ตลาดดอกไม้นะครับปากคลองตลาด รถเยอะนะครับแต่ คนก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ ด้านซ้ายจะเป็นตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะครับ ด้านในจะมีสินค้าเกษตรนะ ไม่ว่าจะเป็นผัก พืชผักนะครับผลไม้ ดอกไม้นะ วาย ตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะครับนี่ตึกแถวตึกแถวเก่า วิทยาลัยอาชีวะเสาวภานะครับด้านขวา อันนี้คือถนนบ้านหม้อนะครับ สัญลักษณ์ของเขาตึกเนี่ย ตึกแถวเก่านะครับ จะเป็นรูปหม้อนะครับอยู่ตรง หัวมุม ตรงนี้ก็เป็น แยกนะครับแยกบ้านหม้อ ด้านขวาจะเป็นถนนพาหุรัตน์นะ และนี่คือตลาดบ้านหม้อนะครับนี่ เช้าวันเสาร์นะ ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับมีแต่พวกช่าง ที่ รับซ่อมด่วนนะครับซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ ถนนบ้านหม้อนะครับ ตรงนี้จะเป็น แยก สี่กัก พระยาศรีนะ ตัดกับถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านขวาก็จะไป ศาลาเฉลิมกรุง ด้านซ้ายก็จะไป วัดโพวัดพระแก้วนะครับ แยกสี่กัก พระยาศรีนะครับ นี่ถนนเจริญกรุงนะ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนเฟื่องนครนะครับนี่ไปทางวัด ลาดบพิตรนะ แถวนี้ก็จะมี ตึกแถวเก่าๆนะครับ คลองหลอดวัดลาดบพิตร ด้านซ้ายนะครับเป็นวัดลาดบพิตรนะครับ ถนนเฟื่องนคร มาดูนะครับนี่ด้านขวานี่เป็นตึกแถวเก่าๆนะครับสมัย กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ น่าจะ เป็นร้อยสองร้อยปีได้นะครับนี่ตึกแถวเก่าๆด้านซ้ายก็จะเป็น กระทรวงมหาดไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่กักเสาชิงช้า ตัดกับถนนบำรุงเมืองนะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนนตะนาว เลี้ยวซ้ายไปทางสนามหลวงนะครับกระทรวงกลาโหม เลี้ยวขวาไปเสาชิงช้า ตึกแถวเก่านะครับ ผมจะเลี้ยวขวานะครับ ถนนบำรุงเมือง ตรงนี้เป็นวงกลมนะสี่กัก มาตรงนี้เป็นถนนบำรุงเมืองนะครับถนนบำรุงเมืองนี่เป็นวันเวนะ วิ่งรถทางเดียวนี่ แถวเสาชิงช้านะครับ ขายพวกเครื่อง สังฆภัณฑ์นะครับแล้วก็ตึกแถวเก่าๆสองชั้น ด้านหน้าจะเป็นเสาชิงช้านะ นี่ ด้านขวาก็จะเป็นวัดสุทัศน์นะครับนี่ ด้านซ้ายก็จะเป็นศาลาว่าการ อันนี้ไม่มีไฟแดงนะเปิดไฟฉุกเฉิน ถนนบำรุงเมืองนะครับแถวเสาชิงช้านะนี่ สองข้างทางนะครับเขาก็จะจำหน่ายพระพุทธรูปเครื่อง ที่ใช้สำหรับวัดวาอารามนะครับไม่ว่าจะเป็นกลองเป็นระฆังระฆังนะ นี่สอนอสำราญราษฎร์นะ แยกสำราญราษฎร์นะครับตรงนี้ ข้ามคลองรอบกรุงนะครับ จากเขตพระนครเข้าสู่เขต สัมพันธวงศ์นะ เรียกว่าเขตป้อมปราบนะตะกี้อ่านไม่ทันนะครับ อันนี้คือโรงแรมปิ้นพาเลสนะครับ เอ่อเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะนี่ กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับที่มาพักอยู่โรงแรม ในตลาดโบเบ้นะครับ เตรียมขึ้นรถ ทัวร์นะครับ จะไปเที่ยวหรือว่ามา หรือว่ามาเที่ยวตรงนี้นะครับมีกำลังเดิน เป็นครอบครัวเลยเขาจะไม่ใส่แมสนะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องตรวจ โควิดนะครับ แต่คนไทยนี่ใส่แมสกันทุกคนนะครับ <laughs> คนที่ไม่ใส่นี่แทบจะไม่มีกันเลยนะ นี่คือตลาดโบเบ้นะครับวันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งมาส่งของ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกลับ ก็เอารถขึ้นไปจอดด้านบนนะครับบนตึกโบเบทาวเวอร์นะครับ ใครที่จะมาเดินเที่ยวเดินซื้อของในตลาดโบเบนะครับที่พี่น้องถามมา เอารถขึ้นไปจอด ชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบนะครับจะมีที่ว่างเยอะ ถ้าชั้น อื่นๆเนี่ยถ้ามีที่ว่างก็จอดได้นะ ถ้าไม่มีที่ว่างก็ขึ้นไปชั้นบนเลยนะครับ ยังไงก็มีแน่นอนชั้นแปด เก้า สิบนะ นี่คือแยกสะพานขาวนะครับ ตัดกับถนนหลานหลวง ครับก็มาต่อกันนะครับที่ ถนนกรุงเกษมนะครับนี่แยกสะพานขาว ฝั่งขวานะครับจะเป็นตลาดสะพานขาวนะฝั่งทางโน้นนะครับ ถนน กรุงเกษมนะครับด้านขวาก็จะเป็นคลอง คลองพดุง กรุงเกษมนะครับ เขตป้อมปราบ เอ๊ะเขตอะไรนะ ยังไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเขตดุสิตนะ ถนนเส้นนี้ก็ตรงไปถึงนู่นเลยนะครับเทเวศ ถนนสามเสนกันเลยนะ ด้านซ้ายนะครับเป็นตลาดนางเลิ้งนะตรงนี้ ตอกนางเลิ้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ถนนนครสวรรค์ ผมจะไปออกลาดดำเนินนะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นทำเนียบนะน่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับทางด้านขวานะ ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะครับทำเนียบรัฐบาล มาตรงนี้ก็จะเป็น แยกมัคควานรังสรรค์นะครับ ถนนลาดดำเนินนอกนะ เลี้ยวขวาไปสวนอัมพรไป ลานพระรูปทรงม้านะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปผ่านฟ้าสนามหลวง หรือว่าไปขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นหลังคาสีเขียวนี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะองค์การสหประชาชาตินะเป็น ประจำประเทศไทยนะครับ ไม่มีธงแล้วนะ <laughs> ปกติเขาจะมีธงของหลายๆประเทศนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นมีธงเลยนะ ธงชาติ แยกมัคควานรังสรรค์นะครับตรงไปก็ เทเวศนะ นี่ครับ องค์การสหประชาชาตินะครับไม่มีธงชาติเลย ถนนลาดดำเนินนอกนะครับ ถนนที่มีต้นมะขามเยอะๆนะ ด้านซ้ายก็มี สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับนี่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็สน.นางเลิ้ง สะพานพระรามแปดนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะตรงแยกจปร ตรงไปก็ผ่านฟ้า ลาดดำเนินกลางนะครับ ช่วงนี้ ใบมะขามนะครับจะไม่ค่อยมีใบอ่อนเท่าไหร่ <laughs> ใบก็เหลือน้อยแล้วนะมันจะเป็นหน้าแล้งแล้วนะ รถที่จะเลี้ยวขวาขึ้นสะพานพระรามแปดนี่เยอะเลยนะครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับวันนี้ อากาศก็เย็นสบายนะครับ อันนี้คือแยกจปรนะครับนี่ เลี้ยวขวานะครับ จากเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายมายังเขตพระนครนะครับ ถนนวิสุทธิกษัตริย์นะ ผมจะไปขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ แล้วก็ไปต่อสะพานคู่ขนานลอยฟ้าไปลง กาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ยิงยาวไปพระรามสอง เพราะว่าผมอยู่แถวพระรามสองนะครับ พี่น้องก็ถามมานะครับบอกว่า ถ่ายคลิปแถวพระรามสองนี่บ่อยมากนะ จริงๆอยู่แถวบ้านนะครับพระรามสอง ก็ข้ามแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับสำหรับสะพานนี้ แล้วก็มาข้ามแยกบางขุนพรหมนะครับ ถนนสามเสน อันนี้ก็คือวัดนะครับน่าจะเป็นวัดบางขุนพรหมนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ เพราะว่าวิ่งด้านบนแล้วมัน จะดูไม่ค่อยออกนะครับ ขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับวันนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายบ่อยเหมือนกันนะครับสะพานพระรามแปด เส้นคู่ขนานลอยฟ้านะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูกันเรื่อยๆยาวๆนะครับ เริ่มจากนู่นเลยนะ แยกบ้านแขกนะครับนี่ สะพานพระรามแปดนะครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ออกซ้ายก็ไปอรุณอมรินทร์นี่ด้านซ้ายวัด วัดบางยี่ขันนะครับเขามีงานนะมี ชิงช้าสวรรค์นะครับ ใหญ่นะ ตรงสะพานพระรามแปดนะ บรรยากาศสบายๆนะครับท้องฟ้าก็ ก็ไม่ถือว่าสดใสนะครับก็ยังมีเมฆอยู่ มีเมฆบางๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นสะพานคู่ขนาน ลอยฟ้านะครับ ไปทางพุทธมณฑล แล้วผมก็จะไปลงกาญจนาภิเษก ตรงนี้ออกซ้ายสุดจะไปโรงพยาบาลศิริราชนะครับ วนขวาก็จะไป ทางปิ่นเกล้านะ ทางนี้นะครับนี่ ออกซ้ายสุดก็จะไป ลงข้างล่างแยกอรุณอมรินทร์ ไปศิริราชนะครับ มาทางนี้ก็ไปทางปิ่นเกล้า นี่ครับห้างพาต้าปิ่นเกล้านะ ห้างเก่าแก่เลยนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับห้างนี้ ที่เขาสร้างนะครับ นะ ห้างพาต้า ก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับแบบเดิม เป็นลิฟต์แก้วนะ ตรงนี้จะเป็นเส้นจรัญนะครับที่เห็นสะพานเนี่ยเป็นเส้นทางรถไฟฟ้า วันนี้ไม่มีรถไฟฟ้าวิ่งมาเลย วันเสาร์สบายๆนะครับพานั่งรถเที่ยวกัน เช้าๆ เก้าโมงสี่สิบนะครับ ด้านล่างจะเป็นถนนบรมราชชนนีนะ ข้างบนนี้ก็เรียกว่าคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นี่นะ จากฝั่งพระนครนะครับ ข้ามมาฝั่งธนบุรีเหมือนเดิมนะครับ ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยา เขาก็ จำกัดความเร็วนะครับนี่หกสิบนะครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้ง เขาก็ให้ขับไม่เกินแปดสิบนะด้านบนนี้นะ แต่บางคันก็เกินนะครับก็มี มาทางนี้นะครับก็เป็น เขตตลิ่งชันนะครับ นี่วัดไก่เตี้ยนะทางนี้ คลองบางกอกน้อยนะ นี่ครับตลิ่งชันออกซ้ายนะครับ ลงตรงนี้ก็ได้นะ ยังมีทางลงอีกนะครับที่จะไปกาญจนาภิเษก ไปบางบัวทองนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบสามนะครับวันปิยมหาราชนี่ ทางด่วนนะครับใน กรุงเทพมหานครนะครับทางด่วนเฉลิมมหานครทางด่วนศรีรัตน์นะครับ เขาก็ให้ ให้ใช้ฟรีนะครับไม่เสียค่าผ่านทางนะ ใครที่อยากจะขับรถเที่ยวนะครับในช่วงวันหยุด อาทิตย์นี้นะครับวันปิยมหาราชเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ น่าจะอาทิตย์จันทร์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ก็ใช้ทางด่วนฟรีนะครับ ของ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด่วนฉิมพลีนะตรงนี้ไม่ได้ฟรีนะเส้นนี้ผมเคยขึ้นแล้วนะครับ เสียนะครับหกสิบบาท ในช่วงวันหยุดนะครับ ทางด่วนบางปะอินนะครับก็ก็ฟรีเหมือนกัน อุดรอะไรนะทางด่วน รัตยานะ จำชื่อไม่ได้นะครับ ทางด่วนโทเวนะครับถนนวิภาวดีรังสิตนี่ก็ไม่ได้ฟรีนะก็เสียเงินเหมือนกันนะครับ อันนี้คือคู่ขนานลอยฟ้านะครับด้านล่างจะเป็นถนนบรมราชชนนี เส้นนี้ก็ไปถึงนู่นเลยนะครับถนนเพชรเกษม อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมกันเลย ไล่ไปตั้งแต่พุทธมณฑลสายหนึ่ง สายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกสายเจ็ดนะครับ ไปจนถึงเพชรเกษมกันเลย บรรยากาศสบายๆนะครับ ผมจะลงตรงนี้นะครับบางแคบางบัวทองนะ ด้านซ้ายนี่จะเป็นขนส่งสายใต้นะครับนี่ตลาดคลองถม ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือขนส่งสายใต้นะครับ สายใต้ใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับ ถนนบรมราชชนนี ลงไปก็จะไปออกกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ในเขตตลิ่งชันนะตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปต่อกัน คลิปต่อไปนะครับแล้วก็มา ค่อยมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ